งสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นประเด็นนะคะที่เราติดตามกันอยู่เกี่ยวกับด้านของตำรวจไทยนั่นเอง
ครับ
ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มอบนโยบายนะคะตำรวจไทยทั่วทั้งประเทศต้องมีความสามัคคีในองค์กรตำรวจและทำงานเพื่อประชาชนค่ะ ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบนโยบายบริหารราชการตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาจากทั่วทั้งประเทศได้มีการกำชับให้เข้มงวดให้ดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องการพนันออนไลน์ยาเสพติดมือปืนบ่อนการเผาป่าการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและการดูแลเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองโดยหารือนอกรอบนะคะกับทางด้านของ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรว่าต้องดำเนินการในภารกิจหลักอย่างไรและในช่วงบ่ายค่ะก็จะมีการลงรายละเอียดในนโยบายต่อไปท่านกำชับนะคะเรื่องความสามัคคีไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้นำประชาชนเป็นที่ตั้งเชื่อว่าแต่ละคนมีความรักความชอบที่แตกต่างกันแต่ขอให้เก็บเอาไว้ในใจให้การทำงานนี้เป็นของประชาชนไม่ต้องการให้มีการก้าวก่ายหรือให้ข่าวใดๆอีกค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีคำสั่งให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองนายครับไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็มั่นใจฮะว่าจะไม่มีการแทรกแซงส่วนจะอยู่ในกรอบระยะเวลา หกสิบ วันหรือไม่ตอนนี้ไม่สามารถตอบได้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากไม่พบการกระทำความผิดก็สามารถกลับมาได้ครับถ้าถึงเวลาเดี๋ยวทั้งสองบิ๊กก็คงจะออกมาชี้แจงเองวันนี้ต้องการให้สังคมสบายใจว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเดินไปข้างหน้าโดยยึดมั่นกฎหมายก็รู้สึกลำบากใจที่ต้องให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยงานสำนักนายกรัฐมนตรีครับและก็หวังว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกขณะนี้ก็ยังไม่ได้แบ่งงานให้กับทั้งสองท่านครับเนื่องจากยังมีภารกิจอีกหลายอย่างทางผู้สื่อข่าวเองก็ได้สอบถามนะครับว่าในอดีตสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นเคยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ประกอบด้วยบุคคลภายนอกขึ้นมาตรวจสอบนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แต่สุดท้ายมีการยืดเยื้อนั้นกรณีนี้ครับจะเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนั้นหรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ตอบว่าท่านใช้คำว่าอดีตนั้นถูกต้องแล้วแต่นี่คือปัจจุบันผู้นำก็คนละคนกันนะครับซึ่งช่วงบ่ายวันนี้เองครับเวลา สิบสามนาฬิกาพลตำรวจเอกกิตรัตน์ครับก็จะนั่งหัวโต๊ะการประชุมบริหารเพื่อมอบนโยบายโดยกำชับนะครับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงความรักใคร่สามัคคีภายในองค์กรตำรวจให้กับนายตำรวจที่เข้าประชุมอีกด้วยครับ